สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมา แนะนำวิธีการแก้ปัญหา นะครับสำหรับ มีหลายๆท่านนะครับถามเข้ามาว่าตั้งเวลาเปิดปิดฟอร์ม อัตโนมัติแล้วฟอร์มไม่ทำงานนะครับเป็นเพราะอะไรนะครับเป็นเพราะสคริปต์ผิดพลาดหรือเป็นเพราะอย่างอื่นมาดูกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับก็อยากจะรบกวนนะครับช่วยกดติดตามช่อง กดไลค์ กดแชร์แล้วก็สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับถ้ามีคลิปดีๆจะได้รับชมคลิปจากทางช่องนะครับ เริ่มจากนะครับเปิด Google Chrome ขึ้นมานะครับผมจะขอเข้าใช้งานในโหมดไม่หน้าต่างใหม่และไม่ระบุตัวตนนะครับ เข้าไปใช้งาน Gmail นะครับผมจะใช้งาน Gmail ด้วย Gmail นี้นะครับ เปิดไปนะครับ ข้ามไปนะครับแล้วก็ไปที่ Google Drive นะครับ Google Drive ผมได้ทำ ฟอร์มไว้แล้วนะครับฟอร์ม นี่นะครับชื่อว่าฟอร์มทดสอบโค้ดปิดเปิดอัตโนมัติของ Google Form นะครับเปิดเข้ามานะครับ ทีนี้ผมจะขอใช้แบบทดสอบที่มีอยู่นะครับอันนี้นะครับเปิดขึ้นมาเป็นแบบทดสอบนะครับวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นป สี่ นะครับแบบนี้นะครับ อันนี้คือพอเราสร้างแบบทดสอบเสร็จแล้วนะครับเราจะกำหนดเวลาให้ มีการเปิดปิดนะครับอันดับแรกนะครับวิธีแก้ปัญหาบางท่านที่ฟอร์มไม่ ไม่ทำงานนะครับให้ลองตรวจสอบจากตรงนี้ดูก่อนนะครับ ผมจะพักเอาไว้นะครับตรงนี้นะครับให้เริ่มตรวจสอบนะครับเนี่ยนะครับการตั้งค่า ของท่านว่าท่านตั้งค่า date and time เนี่ยถูกหรือเปล่านะครับโดยมาที่ ตัวนะครับวันที่แล้วก็เวลามุม taskbar มุมขวาล่างนี่ครับให้คลิกขวานะครับคลิกขวาแล้วก็มาที่ adjust date and time นะครับ adjust date and time เปิดขึ้นมานะครับหน้าแรกนะครับ ให้เปิดตามนี้นะครับ ถ้าวันเวลาปิดก็ให้ คลิกตรงนี้ก่อนนะครับให้คลิกปิดตรงนี้แล้วก็มาตั้งค่าตรงนี้นะครับให้มันตรงนะครับให้วันเวลาตรงนะครับเสร็จแล้วก็พอตั้งตรงแล้วก็กด apply กดอะไรเรียบร้อยก็ปิดคืนนะครับปิดคืนตรงนี้นะครับ time zone ให้เป็น เอเชียนะครับเป็นบางกอกฮานอยจาการ์ตานะครับบวกศูนย์จุดเจ็ดประมาณนี้นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับอยู่ที่การตั้งค่านะครับ อ่ามาที่ ต่อมานะครับมาดูที่ region นะครับนะครับอ่า region แล้วก็ and language นะครับมาดูนะครับอันนี้นะครับ อ่า country or region เนี่ยนะครับให้ตั้งเป็น Thailand นะครับ Thailand แล้วก็ภาษามีปกติอยู่แล้วนะครับคือภาษาไทยภาษาอังกฤษ นะครับอ่าแล้วเราถ้าเราเข้ามา อ่าตรง อ่า alternation date time นะครับแล้วก็ and region setting เนี่ยเข้ามานะครับมันจะขึ้นมาสู่หน้าตาแบบนี้นะครับ อ่าหน้าตาแบบนี้เรามาดูอันดับแรกนะครับ set the time นะครับ set the time and date นะครับ set the time and date ก็ประมาณนี้นะครับก็ไม่ได้ติ๊กอะไรนะครับ อ่า time zone ก็โอเคนะครับเราตั้งไว้แล้วนะครับ time zone นะครับอ่าตามนี้นะครับ ทีนี้เรามาดู change region ตรงนี้นะครับอ่าตรง region ตรงนี้นะครับ อันดับแรกตรง format นะครับ region ตรง format เนี่ยนะครับอ่า region ตรง format เนี่ยให้ตั้งตามนี้เลยนะครับอ่าให้เป็น format เป็น ไทย Thailand นะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็น day นะครับ month year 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 นะครับ day month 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 year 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 นะครับอ่า H M นะครับ H M M H M M S นะครับเป็นจันทร์ นะครับเป็นวันจันทร์ตามนี้นะครับ อ่าแล้วก็ต่อไป local local ตรงนี้ก็ให้เป็น Thailand นะครับ local ก็เป็น Thailand นะครับ อ่านอกนั้นก็ นะครับไม่มีอะไรนะครับ อ่านอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะครับ อ่าไม่มีอะไรนะครับก็ตามนี้นะครับคือให้ตั้งให้ได้ตามนี้ก่อนนะครับเพราะว่าอ่าถ้าท่านเผลอไปตั้งอะไรไว้แล้วเนี่ยนะครับเวลาของอินเทอร์เน็ตไม่ตรงกันเนี่ยนะครับมันอาจจะทำให้ สคริปต์ไม่ทำงานนะครับแล้วก็ฟอร์มที่เปิดปิดมันไม่ทำงานนะครับเมื่อได้ตามนี้แล้วครับก็ ออกไปนะครับปิดออกไปนะครับแล้วกลับมาที่ ฟอร์มของเราต่อนะครับอพอเราได้แบบทดสอบเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะให้เปิดแบบทดสอบตอนไหนปิดตอนไหนเราก็มาตั้งค่า ก็เข้ามาที่เพิ่มเติมนะครับ แล้วก็มาที่โปรแกรมแก้ไขสคริปต์เนาะเข้ามานะครับ เปิดเข้ามานะครับ ตัวนี้นะครับโปรแกรมแก้ไขสคริปต์ อันนี้ มันเคยได้ทำเอาไว้แล้วนะครับผมจะลบตัวนี้ออกนะครับเสร็จแล้วให้ดาวน์โหลดนะครับ สคริปต์ที่อยู่ใต้ฟอร์มนะครับมานะครับถ้าท่านที่ทำใหม่นะครับผมจะเอาสคริปต์ตัวนี้ไว้ใต้ฟอร์มไว้ให้นะครับใต้คลิปนะครับ เราท่านก็คัดลอกทั้งหมดเลยนะครับแบบนี้นะครับคัดลอกลงมาถึงปีกาตรงนี้นะครับ กดคลิกขวาตรงนี้ก็ได้นะครับหรือ Ctrl C นะครับกด Ctrl C นะครับ แล้วก็มาตรงสคริปต์นะครับตรงนี้ โค้ดเปิดปิดฟอร์มตั้งชื่อนิดนึงนะครับผมตั้งชื่อว่าโค้ดเปิดปิดฟอร์มอัตโนมัติตกลงนะครับแล้วก็วางลงไป กด Ctrl V ลงไปนะครับ ทีนี้ ที่ท่านจะต้อง อย่างอื่นไม่ต้องไปทำอะไรนะครับที่ท่านจะต้องต้องการก็คือสมมติผมจะตั้งนะครับผมจะตั้งให้ ฟอร์มมันทำงานวันนี้นะครับ มันเริ่มจากนะครับ เริ่มจากตรงนี้เป็นเป็นวันนะครับ เป็นเดือนก่อนนะครับ ศูนย์เก้า นะครับ ใน ทางของ Internet Time นะครับ มันจะเริ่มจาก ศูนย์เก้า ก็คือเอาเดือนขึ้นก่อน อ่านะครับ เริ่มเดือนขึ้นก่อน แล้วตามด้วย วันนะครับอ่าสมมติวันนี้ ยี่สิบเก้า นะครับ ยี่สิบเก้า นะครับ ยี่สิบเก้า ปี สองพัน นะครับ ผมจะเริ่มให้ฟอร์มเนี่ยทำงานเมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบสี่นาทีนะครับ อ่าก็ สิบสี่ นาทีเป็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ สิบเจ็ดนาฬิกา อ่าสิบสี่ นาที แล้วก็ไปหมดที่ สิบแปด ดูนะครับ ตั้งหนึ่งนะครับ สิบเจ็ด นาที อ่าสิบเจ็ดนาฬิกาสิบสี่นาที อ่าให้หมดเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับ สิบห้า นาทีอ่าประมาณนี้นะครับอ่าไม่รู้จะทันไหมอ้าวเพิ่มอีกหน่อยนึงก็ได้นะครับ เป็น สิบห้า นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นหยุดที่ สิบหก นะครับ เริ่ม สิบเจ็ด สิบห้า นะครับอ่าตอนนี้มัน สิบเจ็ด สิบสาม แล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ทำการ บันทึกนะครับ กดบันทึก อ่ากดบันทึกสคริปต์นะครับ แล้วก็ตั้ง trigger ครับอ่าสร้าง trigger ขึ้นมานะครับ กดไปที่ trigger นะครับ อ่า trigger นะครับอ่าตัวนี้มันเคยสร้างแล้วนะครับ ผมจะลบ trigger นี้ออกก็ได้นะครับ ลบ trigger ออกนะครับอ่าลบถาวรอ่าทีนี้เราจะสร้างใหม่ก็มาที่เพิ่ม trigger ตรงนี้นะครับ เพิ่ม trigger ขึ้นมาอ่ามันก็มามีฟังก์ชันเดียวคือ my function นะ head จากฟอร์มนะครับ เปลี่ยนจากฟอร์มเป็นตามเวลานะครับ อ่าเครื่องมือกันนะครับตัวเนี้ยเลือกประเภทของ trigger ตามเวลานะครับ ก็คือเป็นเครื่องมือจับเวลาเป็นนาทีนะครับ แล้วก็ให้จับทุกช่วงนาที ตรงนี้ให้แจ้งเตือนทันทีเลยนะครับ ถ้ามีการผิดพลาดล้มเหลวในการส่งฟอร์มนะครับ แล้วก็กดบันทึกครับ อ่านะครับ พอเสร็จแล้วมันก็จะหายไปแบบนี้นะครับอ่าเรามาดูฟอร์มตรงนี้นะครับ มาดูการตอบกลับตรงนี้ผมจะอ่าปิดอยู่นะครับ ฟอร์มมันปิดอยู่ อ่าดูนะครับ ฟอร์มปิดอยู่ ตอนนี้ สิบสี่ แล้วนะครับ ตั้งไว้ที่ สิบห้า นะครับอ่าตั้งนะดูนะครับ ผมตั้งเวลาไว้ที่ให้เปิดฟอร์มเวลา อ่า สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับ ของวันที่ ยี่สิบเก้า เดือน กันยานะครับ สองห้าหกสาม หรือ สองพันยี่สิบ นะครับ ดูนะครับว่าฟอร์มจะเปลี่ยนไหมนะครับ อ่ามันเมื่อมันขึ้นไปที่ สิบห้า นาทีแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าฟอร์มจะเปลี่ยนเนี่ย มันจะไม่เปลี่ยนทันทีทันใดนะครับ มันจะใช้เวลาหน่วงอยู่สักพักหนึ่งอ่านี้ สิบห้า แล้วนะครับ ประมาณ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ อ่าประมาณ สิบสี่ สิบห้า วิเห็นไหมครับ เปิดแล้วครับ เปิดแล้วนะครับ เปิดฟอร์มเรียบร้อยแล้วนะครับ เปิดฟอร์มเรียบร้อยแล้ว อันนี้นะครับ ตอนนี้สิบมันเปิดฟอร์มแล้วนะครับ ผมตั้งปิดไว้ที่ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบหกนาทีนะครับอ่าดูนะครับ ตอนนี้ฟอร์มก็เปิดไปนะครับ รอดูเวลานะครับ รอดูเวลาตรงนี้นะครับ อ่าเมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบหกนาทีเนี่ย มันจะใช้เวลาอีกกี่วินาทีถึงจะปิดฟอร์มนะครับ บางท่านที่มีปัญหาเนี่ยลองดูการตั้งค่า ภาษาแล้วก็วันวันที่นะครับ ถ้าบางทีเราตั้งผิดนะครับ มันก็ไม่ทำงานได้เหมือนกันนะครับ สคริปต์ก็ไม่ทำงาน ตอนนี้ สิบหก แล้วครับ อ่าสิบหก แล้วนะครับ ดูนะครับว่ามันจะใช้เวลากี่วินาทีถึงจะปิดฟอร์มอัตโนมัติอ่าตอนนี้ผมไม่ได้ทำอะไรนะครับอ่า มันก็เหมาะสำหรับการนะปิดแล้วครับ ก็ใช้เวลาประมาณ สิบ สิบห้า วินาทีนะครับ สิบห้าถึงยี่สิบ วินาทีนะครับ ไม่เกินนี้นะครับ บางทีก็อาจจะเกินกันแล้วแต่นะครับ อันนี้ปิดฟอร์มนะครับ เปิดปิดฟอร์มอัตโนมัติแล้วนะครับ อ่าอันนี้ก็คือการตั้งเวลาเปิดปิดฟอร์ม และก็การแก้ปัญหา ฟอร์มหรือสคริปต์นะครับ สคริปต์ที่ตั้งเอาไว้เนี่ยไม่ทำงานนะครับ ว่าทำไมมันจึงไม่ทำงาน เราตั้งแล้วไม่ทำงานนะครับ เราลองไปเซตค่าของ region ก็คือ date และ time ดูนะครับ เพราะว่า บางทีเราตั้งผิดก็มีปัญหานะครับ แล้วก็เมื่อกี้ก็บอกแล้วว่าการเปิดปิดฟอร์มเนี่ยนะครับ ก็จะใช้เวลาหน่วงอยู่ประมาณ สักประมาณ ครึ่งนาทีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการ fix เวลานะครับ เราก็ควรจะเผื่อเวลาให้เปิดปิดนะครับ สักประมาณ หนึ่ง นาทีนะครับอ่านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะเอาไว้เท่านี้นะครับ การแก้ปัญหาแล้วก็การสร้างฟอร์มแบบปิดเปิดเองอัตโนมัติของ Google Form นะครับอ่าถ้ายังไงนะครับ ถ้าคลิปนี้พอมีประโยชน์แก่ท่านอยู่บ้างนะครับ อยากจะรบกวนให้กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ ถ้ามีคลิปดีๆจะได้รับชมจากทางช่องนะครับ